เอาแล้วก็ต่อจาก EP ตอนหน้านะครับพอดีว่า ต่อจาก EP ตอนหน้า เอ้ย มันบินได้ด้วย บินแล้วจ้า บินลง อู้ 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 หันไปฝั่งนู้นดิ เดี๋ยว นี่มัน Apple Cat ไม่ใช่เหรอ หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะ ส่วนนี้ก็ ไอ้ cat แมว แมวเหมือนกันอ๋อเห็นต่อใช้แบบนี้นี่เอง แล้ว Skibidi Toilet มาได้ยังไง ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ เอาละ มันเหมือน Melon Playground เด๊ะๆเลย แค่ไม่เหมือนกันอย่างร่มชูชีพ อันนี้คือกับระเบิดไอที่เหยียบแล้วมันเจ็บใช่ไหมโฆษณาบอกว่าถึงที่ แล้วผมนั้นเอาโปรแกรมอัดไปตรงนั้นด้วย ผมจะลองย้ายโปรแกรมอัด แล้วปุ่มนี้คือ อ๋อ ไอ้ปิดเปิดอุปกรณ์ภูเขานี่เอาฉากหลัง มาริโอ มัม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 มามี่อ่ะมันมัมมามี่อ่ะเลย มันมาริโออ่ะ มันมัมมามี่อ่ะลุงมาริโอ น่าจะไม่ให้ลิขสิทธิ์ เอาล่ะ อันนี้ Red Rainbow Friends ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ เหยียบกับดักหมีนี่มันโอ๊ะกับดักหมีของจริง แต่ทำงานช้ามากลอยได้ด้วย เลสไปโดนตัวอะไรมาไปหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยขอดูหน่อยหันไปอีกฝั่งหนึ่ง จะเห็นเอ้ยหูจะแตกเบาเสียงทนกดปุ่มกดเบาเสียงเอ้ยหูจะแตก เปิดมารอบหนึ่งหูจะแตก เอาล่ะ นี่คือเลสจาก Rainbow Friends ผมจะลองให้เลสมาสู้กับไอ Snowman ที่ถ้าเราจ้องตามันมันจะไม่ทำอะไรเรา ไม่เป็นไรมันจะควบคุมมันตัวมันเองเป็นเลด ผมคือเลด เลิกเล่นมุกละ เฮ้ยขยับขาดิเลดมีขานะมีขาเนี่ยขาเอาไว้ เดินเดิน รู้จัก เนี่ย เดิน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  บังคับไม่ได้ด้วย หยุด อยู่ในระยะยัง ไม่อยู่ ไอเนี่ยแหละที่อยากได้ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ว่าเป็นไง ดูเพิ่มใช่ ไม่ใช่ดูหมายถึง เทอราเรีย มาเหมือนมาครับเลย ดูรายละเอียด ไม่โฆษณาก็ยอม ติดตั้ง เออนี่มันเกมที่ มันต้องไขปริศนาบลาบลานี่นะ ติดตั้งอีกแอป เอาละได้เกมเทพเล่นแล้วไปดูโฆษณาต่อ นี่มาของ คิดว่า ช่างมันนะ เอาทีนี้ไปสู้กันได้แล้ว ผมว่าพวกนี้มันมีสมอง กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป ดึบกระดึบดึบไปบนพายไม้อ่อน ลองไม่เป็นแล้ว ผมจะลองสปอนเล่นเฟนทุกตัวดู ผมว่าเดี๋ยวสักพักเกมนี้โดนปิดแน่ นี่ตัวนึงโอ้ยทำไม มันอยู่ข้างล่างแล้วแถบมีมาให้อยู่แค่นี้ เอ้ย อ่านหนังสืออะไร เอ้ยเหมือนเป็นปืนนะ เราบอกเราเข้าไปเล่นต่อ มาแล้ว นี่แอปปลอมเสียงไว้พากย์ตัวละคร เอาละลองเล่นดูสิ ถ้าไม่ถูกใจจะลบทิ้งให้หมด ปวดคอ นอนสบาย เมื่อกี้ปวดคอแทบตาย โหลดให้เสร็จไวๆดิ ของมันเยอะขนาดนั้นเลย อะไรเนี่ย ดึงได้กวาง คือมันเหมือนเกมเกมหนึ่งอะที่มันขึ้นโฆษณา ที่ผมให้ทุกคนดูไปเมื่อแต่กี้เนี่ย นี่คือยังไง มันเป็นตัวหนังสือที่ ย้อนกลับ โฆษณา นี่กะจะไม่ให้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยทำไมโฆษณาเยอะจังเลย ได้เริ่มเล่นจริงๆสักที สอนอะไรอีก วางซอมบี้ ซอมบี้ ติดตรงเนี้ย วิ่งหนีเพื่อน หน้าไม้ There's no one time. พี่มอฟินอีกถามดามได้ There's nobody kill me. There's nobody die. ว่าโฆษณา ไม่ตรงปก ไม่เหมือนอย่างที่คุยกันไว้เลย เดี๋ยวก็ฝ่ายอะ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย สงสัยต้องพิมพ์เองละ เกมสัตว์ ผมรักสัตว์ ผมชอบอยู่กับสัตว์ทุกชนิด ยกเว้นไอ้หมาจิ้งจอกตัวนั้นอะนะ อะไร นี่มัน Free Fire ฉบับสัตว์ปะเนี่ย ทำไมมันเหมือน Free Fire จัง เอ้ย คันหลังขอเกาแป๊บ The Wolf มาขอดู ก็เป็นเกมเอาตัวรอด มาละ จึ๊บ ผมดูตัวอย่าง ขอลองเล่นดูหน่อย ค่ายเกม แฮปปี้ อะไรสักอย่าง โอเค ลุงถือน้ำชาใส่หมวกไก่วันตอนที่ผมเห็น แลกซื้อสินค้าใหม่ แบบแลกซื้อสินค้า ก็ลองใช้ฟรีแล้วกัน ทำไมโหลดนานจัง ค่ายเกม มีนั่นมังกรหรือ มังกรหรือว่าปลา หรือไก่ ไก่ไม่น่าบินได้นะ ก็ต้องบอกเลยนี่ จะจับกบ นี่มันจะจับกบ ไอ้ผมแดงจะจับกบ เอ้ย มีข้าม <laughs> เล่นต่อ เล่นต่อ แบบไม่ อ๋อ กดที่กบ งงอยู่ตั้งนาน แล้วเดินก็ เป็นเหมือนแฮปปี้เกม กดวิ่งได้ไหม เดินถอยหลัง ก็ผมไปดู YouTube มา เกี่ยวกับเกมนี้ เดินตามไก่ ปาลูเทปาดูตีตี ตามมาโอเค ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก อันนี้คือโทรศัพท์ ดัง
Palopitica?
ปาโลเปจิกะ
Slano Gabo.
สตาโบกาโบ ตุง อู้ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย นี่ เสาโทรศัพท์หุบไปไม่ได้ตั้งตัวนะเนี่ย อันนี้คือเดินผ่านข้างล่างจะเป็นตัวเราเอง เดินผ่านอ้าวไม่ใช่ แล้วพอเดินกลับมามันจะเป็นตัวเรา เดินกลับไปอีกรอบเอง แล้วจะวาด แล้วเราก็จะวาดอะไรก็ไม่รู้ใส่หน้าเรา <laughs> แล้วมันก็จะติดหน้าเราไปเลย เนี่ยมันติดหน้า โอเคเราไปต่อดีกว่า ร้านน้ำชา ลอย เอา <laughs> ไม่เจ็บด้วย เก็บไป แอบช่องของ โอ้ยจุดตีตี ไม่ตามไปอีกแล้ว มีแก้วน้ำชา โอ้ยคัน คันบ่อยเหลือเกิน ปลาโตตีตีโอเค เขาน่าจะพูดว่าตามมานะ ส่วนตรงนี้ผมไปดูมา มันต้องให้ไฟติดทุกอัน แล้วเป็นปลาโผล่ขึ้นมา ไม่รู้ขึ้นมาได้ยังไง แต่มันขึ้นมาแล้ว แล้วไงต่อ
เตาปิดไฟ นอน
กดตรงนี้เหรอ
ออก ได้ยินป่ะ ออก
ผมขอปิดคลิปแล้วขอตัวไปนอนก่อนแล้วค่อยเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผม เอาละ ปิดคลิปแล้วไปเจอกันพรุ่งนี้